แจ้งเตือนผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ที่อยู่ใน 10 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ให้มีการดำเนินการนะครับผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน เพื่อรับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะครับอัปเดตข้อมูลวันที่ 16 นะครับกรกฎาคม 2564 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมในเช้าวันที่ 16 นะครับกรกฎาคม 64 เช้านี้จะมีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการเยียวยาผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 39 และ 40 จะมีการจ่ายเงินเยียวยานะครับมาตรา 39 แล้วก็ 40 นะครับสูงสุด 5,000 บาท แล้วก็มาตรา 33 สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับซึ่งในการจ่ายเงินเยียวยานั้นนะครับทางสำนักงานประกันสังคมแจ้งมาแล้วนะครับว่าจะมีการจ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนของลูกจ้างนะครับที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับผมโดยการจ่ายเงินนะครับท่านผู้ชมถ้าหากใครที่ยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับมิฉะนั้นท่านจะพลาดในการรับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะครับผม ซึ่งการทำบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนนั้นไม่ยากท่านผู้ชมถ้าหากใครที่มีแอปธนาคารอยู่ในมือถือแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนก็ตามท่านสามารถใช้ เลขบัตรประชาชนของท่าน สมัครพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนในบัญชีธนาคารที่แอปมือถือของท่านได้เลยนะครับโดย 1 บัตรประชาชนก็ผูกได้เพียง 1 บัญชีเท่านั้นนะครับก็สมัครผ่านที่แอปธนาคารมือถือได้เลยครับผมถ้าหากใครที่ไม่รู้วิธีนะครับก็สามารถคอมเมนต์ทักทายมาได้ว่าวิธีของธนาคารอะไรนะฮะในแอปมือถือทำอย่างไรเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะผู้ชมอีกวิธีหนึ่งที่คาดว่าถ้าหากใครที่ไม่มีแอปมือถือนะครับแอปธนาคารในมือถือใครไม่มีสามารถนะครับนำบัตรประชาชนพร้อมกับบัญชีธนาคารที่ท่านมีอยู่นะครับไป ที่สาขาธนาคารนะครับเพื่อดำเนินการแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาสมัครบัญชีนะครับพร้อมเพย์บัตรประชาชนผูกกับบัญชีนี้นะครับผมเจ้าหน้าที่ก็ทำการสมัครพร้อมเพย์บัตรประชาชนเพื่อผูกกับบัญชีธนาคารนั้นนะครับพอได้รับเงินเยียวยานะครับทางประกันสังคมก็จะโอนเข้ามาที่เลขบัญชี ของบัตรประชาชนของเรานะครับเป็นบัญชีพร้อมเพย์เนาะพอโอนเข้ามาที่เลขประชาชนของเราแล้ว เงินก็จะเข้ามาที่บัญชีที่เราผูกไว้นะครับนั่นคือบัญชีพร้อมเพย์เนาะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการสมัครพร้อมเพย์ทั้งผ่านแอปธนาคารที่อยู่ในมือถือของเราอันนี้ง่ายสุดเนาะถ้าหากใครที่ไม่สะดวกก็นำบัตรประชาชนพร้อมบัญชีธนาคารไปสมัครที่เคาน์เตอร์ธนาคารในบัญชีนั้นได้นะครับแต่ถ้าหากใครยังไม่มีบัญชีธนาคารอีกแนะนำให้ไปธนาคารใกล้บ้านแล้วก็เปิดบัญชีแล้วก็สมัครพร้อมเพย์ไปในตัวเลยนะครับอันนี้ก็ง่ายอีกเหมือนกันนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับการแนะนำนะครับการสมัครพร้อมเพย์บัตรประชาชนผูกกับบัญชีธนาคารเพื่อรอรับเงินเยียวยานะครับของผู้ประกันตนมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 นะครับในเขตพื้นที่ที่อยู่ใน 10 จังหวัดเท่านั้นนะครับจังหวัดอื่นตอนนี้ยังไม่มีนโยบายเยียวยาออกมาสำหรับผู้ประกันตนนะครับผมผู้ที่ได้รับการเยียวยาครั้งนี้ก็คือ 10 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มควบคุมสูงสุดเท่านั้นนะครับผมโอเคท่านผู้ชมถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับมีคำถามข้อสงสัยอย่างไรวิธีการสมัครพร้อมเพย์เป็นอย่างไรธนาคารไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับเพื่อที่จะทำคลิปแนะนำวิธีการสมัครพร้อมเพย์ต่อไปนะครับผมโอเคท่านผู้ชมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผม Mainy Channel ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ